เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 68 นะ เรื่องของปฏิจจสมุปบาททำให้ไม่เกิดได้อย่างไร ซึ่งคราวที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่อง ปฏิจจสมุปบาท 24 ก็โดยโครงสร้างของปฏิจจสมุปบาท 24 ก็เป็นเรื่องของ ปัญญา นำหน้าสมาธินะ ที่ว่าพอ ภพทำให้เกิดชาติชาติเป็นที่เห็นทุกข์ทุกข์ทำให้เกิดศรัทธา ศรัทธาทำให้เกิด ปราโมทย์ปิติปัสสัทธิสุขแล้วก็ มีสมาธิตั้งมั่น นั้นปัญญานำหน้าสมาธิตัวนี้ก็จะเป็นสมาธิ ไปทำให้เกิดปัญญาในยถาภูตญาณทัศนะนะ หลวงพ่อกำลังเดินทางข้ามไปที่เกาะซูมารินา อันนี้ก็เป็นป้อมปราการของฟินแลนด์กันสวีเดนเข้ามาบุก การเจริญปัญญานำหน้าสมาธิเนี่ยสามารถพิจารณาได้ตลอดเวลานะว่าอวิชชา มัน ไม่รู้นะมันเป็นหลงรักทุกข์ในธรรมชาติเป็นของตนนะ อย่างแผ่นดินต่างๆเนี่ย เกาะแก่งต่างๆมันก็อยู่ไปตามภาษาเห็นไหมคือรูปเนี่ยมันเป็นทุกขลักษณะ มันไม่คงที่เป็นเหตุปัจจัยแล้วก็แปรปรวนใช่ไหมแต่วิชาเนี่ยมันไม่รู้ว่ารูปมันเป็นทุกขลักษณะ มันก็มีฉันทะราคะ ในรูปเขาเรียกว่าเป็นหลงรักรูปที่เป็นทุกขลักษณะว่าเป็นของตนใช่ไหม มันก็เลย พลาดไปเลยทั้งหมดระบบที่เราพ่อบอกถ้ามันพลาดตั้งแต่แรกมันจะพลาดทั้งระบบ นั้นอุปทานเนี่ยที่ ผู้ทรงตรัสเรียกว่าวิปลาสคือ มันเพี้ยนไปจากความเป็นจริงเลย วิปลาสก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่รูปมันเป็นอนัตตา ก็หลงก็เป็นอัตตาอย่างนี้นะ แล้วก็หลงว่ารูปเนี่ยเป็นตนรูป ผมขนเล็บฟัน เกาะแก่งก้อนหินน้ำทะเลท้องฟ้าลมหายใจแสงแดดที่ประกอบเป็นร่างกายเป็นตน ตนมีรูปรูปอยู่ในตนตนอยู่ในรูปเห็นไหม เป็นทางผิดมันไม่ได้ถูกนะ เป็นทางชั่วเป็นความพินาศแล้วก็เป็นความวิปลาส ดังนั้นการเจริญปัญญานำหน้าสมาธิแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ทำได้นะ ถ้าเห็นอย่างนี้แล้ว มันจะไม่ไปเดินทางผิดมันไม่ไปเดินทางชั่วหรือว่าไปวิปลาสนะ แต่ไม่ใช่คนวิปลาสนะต้องเข้าใจก่อนนะคือว่า ไปพิจารณาเห็นว่าเวทนา จากแสงแดด จากทะเลจากเกาะแก่งอะไรเนี่ยเป็นตนตนมีเวทนาเวทนาอยู่ตนมีตัวตนในเวทนานี้ก็เป็นทางผิดเป็นทางชั่ว เป็นความวิปลาสที่อวิชชามันพลาดมันก็เลยผิดทั้งระบบที่เราก็เล่าเนี่ยดังการเจริญแบบเนี้ย มันเป็นการเจริญปัญญานำหน้าสมาธิคือมันจะไม่เป็นหลงทางเผลอเพลินนะว่าความจำเรื่อง เกาะไอ้สุมารีนาเนี่ยเป็นเรา หรือเรามีความจำเรื่องเกาะซูมารีนา เกาะซูมารีนานี่อยู่ในความจำของเราแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะ มันไม่ไปหลงผิดยึดมั่นอย่างนั้นหรือไม่ไปหลงผิดในความคิดเพลินคิดเพลินไปว่าเกาะ ซูมารีนาเนี่ยเป็น อยู่เป็นความคิด ที่เป็นตัวเราคิดถึงเกาะซูมารีนาเนี่ยเป็นตัวโยมไหมเป็นตัวหลวงพ่อไหมแต่ถ้าไม่รู้ใช่ไหมมันไปเกิดความคุ้นชินคุ้นชินแล้วต้องปกป้อง ต้องเอาปืนใหญ่ไปตั้งกันสวีเดนไม่ให้เข้ามานี่เป็นโลกของสังสารวัฏนะ ที่ไปคิดว่ามีเกาะ ซูมารีนาเนี่ยอยู่ในความคิดเป็นของเราอันนี้เป็นทางผิดเป็นทางชั่วเป็นความพินาศแล้วก็เป็นความวิปลาสคือไม่ใช่เรื่องจริงนะ อันนี้เปรียบเทียบว่าอันนี้คือปัญญานำหน้าสมาธิมันจะไม่ไปเผลอเพลินในความคิดนี่ที่ว่า วิญญาณเนี่ยเมื่อเข้าไปเห็นความคิดนี้มันก็ไปมีนันทิไปที่ซ่องเสพเห็นไหมท่านมาเห็นนี้แล้วมันไม่เข้าไปในความคิดถึงความคิดมันจะแปรปรวน เปลี่ยนแปลงไปยังไงก็แล้วแต่นะ มันก็ไม่ไปคร่ำครวญกับไอ้ความคิดที่เปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันเห็นว่านั่นไม่ใช่เราอย่างพระพุทธเจ้าตรัส ตถาคตพ้นแล้วจากการอยากเป็นรูป ตถาคตพ้นแล้วจากความอยากเป็นเวทนา พ้นแล้วจากความอยากเป็นความจำ ตถาคตพ้นแล้วจากความอยากเป็นความคิดเดี๋ยวก็พิจารณาที่ว่าความคิดเรื่องไอ้เกาะสุมารีนาเนี่ยเป็นหลวงพ่ออำนาจไหม เป็นหลวงพ่ออำนาจไหมมันจะเป็นไปได้ไงนะเพราะว่าไม่รู้จักแล้วก็ไม่มีความผูกพันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาตรงนี้ที่เป็นจุดสำคัญนะ ที่ทำให้ ใช้ปัญญานำหน้าสมาธิ ไปก่อนในระดับแรกถ้าอย่างนี้แล้วมันก็จะเกิด ปราโมทย์ คือเข้าใจแล้วเบิกบานแล้ว แล้วก็เกิดปิติ ปัสสัทธิคือมันก็ไม่ กายมันก็สงบระงับจิตมันก็สงบระงับแล้วก็เกิดความสุขใช่ไหมเนี่ยหลวงพ่อมาอยู่ตรงนี้คิดว่าจะทุกข์หรือจะสุขล่ะถ้าไปปรุงร้ายเรื่องของมารีนาก็คงจะเป็นทุกข์แล้วถ้าไม่ปรุงจะทุกข์ไหมล่ะทีนี้ มันก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม มีความสุขจิตก็ตั้งมั่นไหมอันนี้เป็นปัญญานำหน้าสมาธิ เพราะฉะนั้นตัวสมาธิก็ทำให้เกิดยถาภูตญาณทัศนะใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นวิปัสสนาที่เห็นตามความเป็นจริงอีกระลอกหนึ่งที่ตามเข้ามา ที่เล่าถึงวิปัสสนาญาณ ในคราวที่แล้วนะที่ญาณ12อย่างนี้ แยกรูปแยกนามแล้ว นามรูปเฉทญาณเห็นเป็นเหตุปัจจัยทั้งหมดเห็นเป็นเหตุปัจจัยแต่ละขณะนะ แล้วก็เห็นเป็นไตรลักษณ์สมัจนญาณ เห็นเป็นความเกิดดับในแต่ละขณะที่หลวงพ่อยืนอยู่เนี่ย เสียงทะเลคลื่นซัดสาดนี่ก็เกิดดับ เสียงคนฟินแลนด์คนสวีเดนคนเอสโตเนีย คนเดนมาร์กคน ฟินแลนด์แถวนี้คุยกันใช่ไหม มีแต่เสียงเกิดดับ ไม่ต่างจากเสียงทะเลไม่ต่างจากเสียงนกนางนวลนะ อันนั้นก็จะใช้วิปัสสนาญาณต่อจากสมาธิตรงนี้ได้ในทุกๆขณะเหมือนกันนะแล้วก็เห็นความดับไป คือสิ่งที่มันเกิดดับแต่ละขณะนั้นมันจะเป็นเราไปได้ไง การเห็นพวกนี้จะเป็นการเห็นที่ถูกต้องมากเลยนะว่า สิ่งที่ดับไปเมื่อกี้มันจะเป็นเราไปได้ไงสิ่งที่ดับนั่นไม่ใช่เราเห็นไหม นั้นโสตวิญญาณที่ดับไปนั่นก็ไม่ใช่เราดูทุกขณะอย่างนี้นะไม่เห็นมีเราสักขณะนะแล้วก็เห็นแล้วก็ เป็นพยายานเนี่ยเห็นแล้วโอ้เรื่องการปรุงแต่งว่าเกาะซูมารีนาของเราเนี่ย มันน่ากลัวที่ปรุงขึ้นมาอย่างนั้น แล้วก็ถ้าไปก่อกรรมก็เป็นอาทีนวญาณเห็นโทษนะที่จะไปปกป้องต่อสู้ฆ่า ผู้คนอะไรเพื่อจะปกป้องไอ้เกาะซูมารีนาว่าของเรา ทะเลของเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเห็นไหมมันเห็นโทษอาทีนวญาณแล้วก็ มันก็จะเบื่อหน่ายโลกของความปรุงแต่งทั้งหมดนะ ที่เกิดจากวิชาปรุงสังขารเนี่ยน่าเบื่อหน่ายไม่เห็นมีเรื่องอะไรจริงมันพึ่งไม่ได้มันยึดไม่ได้แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องปลอดภัย มันจะหาทางออกอยู่หลวงพ่อเดินทาง มันก็ธุดงค์แล้วกันนะไปที่ที่ไม่มีความผูกพัน จะไปเดินป่าที่ฟินแลนด์จะมาที่เกาะซูมารีนานี่ไม่ เห็นแล้วว่าอนาคตที่จะถึงเกาะซูมารีนาเนี่ยอุปทานไม่มี ภพก็ไม่มีตั้งสติไว้ที่ตั้งแต่แรกนะคือจะไม่ไปเกาะกรรมที่เกาะซูมารีนาเราก็จะไม่ไปเกิดบนสวรรค์นรกที่เกาะซูมารีนาด้วยเห็นไหมเนี่ยมันก็ตั้งสติไว้อย่างนี้ หาทางออกไว้ก่อนเห็น เรื่องสังขารุเปกขาญาณก็จะวางใจเป็นกลางต่อเรื่องปรุงแต่งทั้งหมดแล้วว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะ มันส่วนก็ไปดูแล้วไม่ใช่เรื่องจริง ปฏิสังขารญาณแล้วก็วางใจเป็นกลาง แล้วก็ญาณที่12ก็จะเกิดตามมา ก็คือ เห็นเรื่องสติแล้วถ้าไปเกาะความยึดมั่นว่าเกาะซูมารีนาของเราอย่างนี้ มันก็จะทุกข์ทันทีที่ก็มีตัณหาอยากให้เกาะซูมารีนาเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้ใครมาแย่งชิงไปต้องเอาปืนใหญ่ ไปตั้งปกป้อง เตรียมต่อสู้เตรียมอะไรไหมอันนี้กระบวนการพวกนี้มันก็จะไม่เกิดแล้วเพราะตัณหามันไม่มี นั้นตัณหาดับอุปทานดับอะไรดับภพชาติก็ดับ ดับตั้งแต่ตรงนี้นะไหมหลวงพ่อยืนตรงนี้ ที่ทางไปเกาะซูมารีนาเนี่ยมีอุปทานไหมไม่มีเห็นสัตว์สี่นะญาณที่12มีการก่อกรรมไหมทางกายวาจาใจกับผู้คนแถวนี้ ไม่มี ถ้ากรรมดีกรรมชั่วมีไหมก็ไม่มีโยมก็พิจารณาดูแล้วโยมจะก่อกรรม กับผู้คนแถวนี้ที่เกาะซูมารีนาไหมถ้าไม่มีอุปทาน ที่นี่ก็ยังมีคนหน้าตาเอเชียหลายคนนะ มีคนเวียดนามเราเขาก็นึกว่าเราเป็นคนเวียดนามมีคนเขมรเขาก็นึกว่าหลวงพ่อเป็นคนเขมร เราก็นึกเขาเป็นคนไทยเราก็นึกว่า เขาคนเวียดนามเป็นคนไทยนึกว่าคนเขมรเป็นคนไทยคือจริงๆหน้าตาเนี่ยไม่ได้แบ่งแยกหรอกนะว่าเป็นคนลาวคนกัมพูชาคนเขมรคนเวียดนามคนไทยหรือ คนพม่าคนอะไรนี่ โยมก็นึกคือว่าคนเหล่านี้ หน้าตาคล้ายๆกันหมดเลย ไม่เห็นรู้สึกเลยว่าเป็นคนเขมร เป็นคน เวียดนามเป็นคนพม่าเป็นคนลาว เจอกันไปทั่วนะแถวนี้นะไม่มีอยู่จริงนะโยมคนที่เจ้าของเกาะสุวรรณนาที่ก็ไม่อยู่ไม่ยอมละเป็นเจ้าของอะไรบ้างล่ะในโลกใบนี้ที่จะต้องก่อกรรมปกป้อง เราไม่ก่อกรรม ดีกรรมชั่วที่จะปกป้อง เกาะสุมาลีนาเกาะที่ไหนๆแล้วกันเกาะสุมามานเกาะอะไร เกาะสุมาลีอะไรที่ไหนก็ได้โยมมันจะไปขึ้นสวรรค์ตกนรกได้ไหมถ้าคิดว่าหลวงพ่อตอนนี้ขึ้นสวรรค์แล้วตกนรกล่ะ ถ้าเรือคว่ำตายตัวนี้คิดว่าเกิดที่ไหนสวรรค์หรือนรกหรือไม่เกิดเลย คือทั้งอุปทานดับภพดับชาติดับเนี่ยสัญญาที่12ที่เป็นเลข4เนี่ย มันเป็นวิทยาญาณที่สามารถเห็นได้ด้วยทุกๆขณะนะ วันนี้หัวข้อก็คือเรื่องของ ปัญญานำหน้าสมาธิและสมาธิก็มาทำให้เกิดปัญญาก็คือสมถะวิปัสสนา ถ้าแบ่งแบบสติที่พระเจ้าท่านแบ่งแบบนี้ก็จะเป็น อันที่หนึ่งจิตต่อทุกข์ก็คือให้รู้ก็คือ ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ใช่ไหมที่เขาไปยึดมั่นไว้เกาะสุริมาของเรา อันที่สองจิตสมุทัยละก็คือ อวิชชาที่ไม่รู้นะว่ามันไม่ใช่เกาะสุมาลีนาเราไม่ได้เป็นของใครไปหลงรัก กับไอ้ความทุกข์ทั้งหลายเป็นของเรานะ งั้นกิจข้อที่สามนะท่านยกขึ้นมาก่อนนะก็คือกิจต่อมรรค ให้เจริญก็คือสมถะวิปัสสนาที่หลวงพ่อพูดเนี่ยก็คือเอาปัญญานำหน้าสมาธิแล้วก็สมาธิมานำหน้าปัญญาเป็นสมถะวิปัสสนาใช่ไหม กิจต่อ นิโรธ ให้ทำให้แจ้งเนี่ยก็คือวิชา แล้วก็วิมุตติเนี่ยความหลุดพ้นจากทุกข์ก็คือ อุปทานดับภพดับชาติดับใช่ไหมโยม ถามว่าอยู่ตรงไหนก็ปฏิบัติธรรมได้ไหมอย่างนี้ถ้าเข้าใจหลักในเรื่องของปัญญานำหน้าสมาธิแล้วก็สมาธิทำให้เกิดปัญญา นี่มันก็ใช้ได้ทุกๆขณะได้ยืนเดินนั่งนอน ผลสุดท้ายมันมาตกตรงที่ว่า มันจะไปทำให้เกิดสวรรค์นรกหรือเปล่าตรงนี้ต่างหากโยมถ้าเข้าใจแล้ว เมื่ออุปทานดับภพดับชาติดับก็ยกใช้ว่าชาติสิ้นแล้วใช่ไหม กิจที่ควรทำก็ได้ทำจบแล้วนะกิจอื่นยิ่งกว่านี้ก็ไม่มีนะ ไม่ได้แปลว่าการปฏิบัติที่ อยู่ตรงไหนจริงๆแล้วก็ปฏิบัติได้บางทีเราก็เดินทาง ไปที่ที่ไม่มีอุปทานแล้วกันนะไม่รู้จักชื่อฝรั่งสักคนหนึ่งในตอนนี้โยมตรงที่มันจะมีชื่อฝรั่ง ฟินแลนด์สวีเดนเดนมาร์กเอสโตเนียนอร์เวย์อยู่ในความจำความคิดของพ่อไม่มีแต่ถ้าไม่มีชื่อเหล่านั้นมันจะก่อกรรมใช่ไหมล่ะแล้วโยมเรามีชื่อใครอยู่ในความจำความคิดที่ก่อกรรมอยู่แล้วชื่อนั้นเป็นจริงไหม นะก็ฝากทุกคน เอาเรื่องของปัญญานำหน้าสมาธิ สมถะเป็นบาทฐานวิปัสสนาเนี่ยมาพิจารณาให้ถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิดขอเจริญพรครับ